แมววัดบุญรอดดูซึมเศร้าไม่ต่างจากแมวแก่ตัวอื่นที่นอนอาบแดดไปวันๆ แต่ในดวงตาของมันกลับเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเห็น คืนเพ็ญเดือน 12 วัดว่าสงบงาม ผู้คนเฉลิมฉลองเสียงเจื้อยแจ้ว แต่บุญรอดรู้ดี ความสงบนี้คือภาพลวงตา พลังงานดำมืดโบราณกำลังคืบคลาน หวังปลุกวิญญาณชั่วร้ายที่ถูกผนึกไว้ใต้เจดีย์เก่า ขนของมันตั้งชัน เสียงขู่ดังขึ้นในลำคอที่ดูอ่อนแรง มันวิ่งไปที่เจดีย์โบราณ สถานที่เก็บพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ หาใช่เพียงวัตถุ แต่เป็นที่สถิตของวิญญาณบรรพชนผู้พิทักษ์วัด วิญญาณร้ายพุ่งเข้าใส่ แต่บุญรอดก็ขวางไว้ อุ้งเท้าเล็กๆของมันสะบัดปัดป้องด้วยพลังที่เหนือธรรมชาติ ดวงตาที่สว่างวาบราวมีแสงจากสวงสวรรค์ จ้องมองสิ่งที่ไร้รูป ปกป้องวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จากเงื้อมือมารร้ายที่พยายามฉุดกระชาก แสงแรกอรุณรุ่ง พลังงานมืดมิดก็มลายไป บุญรอดกลับมานอนขดตัวอย่างสงบ ไม่มีใครรู้ว่าแมววัดตัวนี้คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง คอยเฝ้ามองความสงบของวัดด้วยดวงตาที่เข้าใจทุกสิ่ง